อโจโจเปิดฉากด้วย superhero landing อย่างเท่ ก็อยู่กับเด็กโข่ง KaChaPond Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการ challenge นะฮะด้วยการเล่นสาย spawner หรือบางคนเนี่ยอาจจะเรียกกันว่าสาย summoner ก็ได้ ใน patch ปัจจุบันนะครับจะมีแค่ 3 ตัวละครเท่านั้นนะที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับสำหรับตัวแรกจะเป็น Engineer Camera Man นะครับเป็นตัวหายากที่ตอนนี้ก็ไม่สามารถสุ่มได้นะครับต่อไป Scientist TV Man นะครับสามารถซื้อได้ด้วย Robux นะครับและตัวสุดท้ายจะเป็นตัวฟรีนะครับก็คือน้อง Camera Helicopter ของเรานะครับในสายนี้จะเป็นสายที่หลายคนนะชอบถามหานะครับว่ามันดีหรือไม่ดีนะแต่บอกเลยว่าสายเนี้ยแม่งเล่นยากมาก ในส่วนของต่อไปนะครับ ตัวที่เราจะเอาไปเนี่ยเป็นตัวทำเงินแล้วกันเนาะผมว่ายังไงก็ต้องมี ตัวแรกจะเป็น Santa TV Man ครับ mythic ตัวทำเงินในปัจจุบัน อีกตัวหนึ่งจะเป็น Scientist Camera Man นะครับ ผมว่ารอดยากขนาดไหนแมงแทบไม่รอดอ่ะขอยืนสงบไว้อะไรล่วงหน้านะครับ เอาเป็นว่าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมนี้ด้วยนะครับโอเค เพื่อไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มมาช่วงแรกก็วางตัวทำเงินก่อนเลย ผมเองก็ไม่รู้ว่าเซตนี้จะรอดไปนะแต่เอาเหมือนทุกครั้งละกันมาถึงวางตัวทำเงินก่อนเนาะ wave ที่ 2 ก็วางตัวทำเงินไปเหมือนเดิมนะครับใน wave ที่ 3 ก็เช่นกันนะครับวางตัวทำเงินไป 1 ตัว แล้วก็ทีนี้จะมาวาง Engineer 1ตัวนะครับสำหรับที่ใครไม่รู้นะครับ Engineer เนี่ยสามารถวางได้ 4 ตัว แล้วก็ไม่ว่าจะวางตรงไหนก็ตามครับลูกน้องเนี่ยจะออกมาจากตรงประตูทางออกนะครับใน wave ที่4นะครับเราจะมาวาง Scientist Cameraman เนี่ยเป็นตัวทำเงินตัวสุดท้ายละใน wave แรกเนี่ยมันสบายอยู่แล้วเราก็อัพ Santa TV Man ขึ้นเลเวล2เลยนะครับ Engineer level 1เนี่ยมันจะเรียก Camera Roller ออกมาชนนะ ไม่มี damage นะ แค่ชนอย่างเดียว มีเลือดอยู่ 500อ่ะ โอเค wave ที่ 5 เราไปอัพตัวทำเงินก่อน ขึ้นเลเวล2อีก 2 ตัว เงินที่เหลือของเรานะครับ ก็จะมาวาง Engineer เพิ่มอีก 1 ตัวไปเลยสำหรับตัวทำเงินเนี่ยผมว่าเราไม่ต้องอัพเลเวลตันไว้เพราะว่าเงินมันพออยู่แล้ว ด้วยการที่เราลงสาย spawner spawner มีแค่ 3 ตัว แล้วก็เลเวลมันไม่ได้สูงอยู่แล้วเนาะไม่ต้องบอกว่าจำนวนเงินในการอัพมันใช้น้อยเว้ย wave ที่ 6 อัพซันต้าขึ้นเลเวล3 1ตัวเหลือเงิน 200เดี๋ยวเราวาง Engineer เมื่อกี้วางผิดเว้ยคือ Scientist Cameraman กับ Engineer หน้าตามันคล้ายกัน wave ที่ 7 ก็อัพซันต้าขึ้นเลเวล3 1ตัวไปเลย แล้วก็ผมว่าเราต้องวาง Scientist TV Man แล้วเว้ยพ่อนักวิทย์ของเรานะครับ ได้ข่าวว่าน่าจะโดน nerf มาป่ะถ้าจะไม่ผิด เอ๊วางสักตรงนี้แล้วกัน มันน่าจะยิงถึงอีกฝั่งเนาะมันยิงถึงแล้วแหละ วางเสร็จผมว่าเราอัพเป็นเลเวล2เลยดีกว่า มันใช้เงิน 200 โอเค อัพเป็นเลเวล2ก็ยังมีปืนช่วยยิงเนาะ แล้วเดี๋ยวพอ wave อัพปุ๊บเราก็อัพซันต้าทีวีอีกตัวหนึ่งขึ้นเลเวล3นะครับ ตัวสุดท้ายแล้ว อ่ะเรียบร้อย ทีนี้เราก็กลับมาที่ Engineer ตัวสุดท้ายของเรานะครับ ตัวที่ 4 เอ๊หันหน้าให้ตรง โอเค เรียบร้อย 4 ตัวแล้ว เงิน 400 อัพพ่อนักวิทย์ได้พอดีเลย ผมลืมวางอีกตัวหนึ่งว่ะ Camera Helicopter Camera Helicopter ครับ จะต่างกับ Engineer นะ มันวางตรงไหนอ่ะ มันก็จะ spawn ลูกน้องจากตรงนั้นนะครับ กลับมาพ่อนักวิทย์ของเราเป็นเลเวล4เลย ผมว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่เราจะมาอัพ Engineer ทั้ง 4 ตัวเนี่ยขึ้นเลเวล2เลยแล้ว มันใช้เงินอัพแค่ 200 เอง Engineer เนี่ยเป็นตัวต้นเกมที่ใช้เงินในการอัพค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ late game เนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วกัน ไม่ต้องพูดว่าสาย spawner หรือ summoner ตอนนี้มัน late game คืออ่อนทุกตัวเลยเว้ย Engineer ขึ้นเลเวล2หมดแล้ว ตอนนี้ผมลังเลว่าจะเอายังไงต่อเดี๋ยวเว้ย แต่นักวิทย์เลือด 25,000 ก็ยังไหวแหละมาอัพตัวทำเงินดีกว่า Wave 11ผมก็อัพซันต้าขึ้นเลเวล4ทั้งหมด3ตัวละ กลับมาเลิกลากต่อไม่รู้จะอัพอะไรดีเว้ย <laughs> แม่งอัพเฮลิคอปเตอร์แล้วกัน ผมว่านะ spawner ทุกตัวเนี่ยมันใช้เงินในการอัพน้อยเว้ยดูมันยิงลากหัวคมๆ ยิงโคตรเบาอะ <laughs> แต่อย่างน้อยก็ดีกว่า Engineer นะ Engineer นี่ชนได้อย่างเดียวนะทำ damage ได้ตอนที่เลเวลสุดท้ายอะโอเคเฮลิคอปเตอร์เราขึ้นเลเวล2หมดแล้วเงินที่เหลือผมกลับมานักวิทย์ต่อเลยละกัน1,500พอดีเนี่ยผมว่านักวิทย์มันโดน nerf เว้ยปกติเนี่ยเลเวลประมาณนี้มันยิงข้ามฝั่งได้แบบแรงมากเลยนะ wave ต่อไปผมว่าจะอัพตัวทำเงินต่อ มีเงิน 2,000 เราก็อัพไป ตัวละ1เลเวลเนาะมันใช้เลเวลละ 1,000 ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะรู้สึกว่ามันยังแบกกันได้อยู่อะ กลับมาอัพซันต้าตอนนี้ก็ขึ้นเลเวล5ทั้ง3ตัวแล้วครับเงินที่เหลือก็อัพพ่อนักวิทย์ทำเงินของเราให้ขึ้นเลเวล3ไปเลย อีกตัวได้เลเวล2ฮะ ตอนนี้นักวิทย์ทำเงินเราทั้ง2ตัวก็เลเวล3แล้วนะครับทีนี้แหละกลับมาพ่อนักวิทย์ทีวีแมนให้ขึ้นเลเวล6ดีกว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้วเว้ย เงินขายหนึ่ง3,000กดเลยเอาจริงป้าผมว่ามันแอบดูตีเบาจริงๆนะเว้ย ผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ไอ้นักวิทย์ตัวนี้มันตีแรงกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะโอเคผมดองเงินมาเพื่อ wave 17 อัพตัวนี้ขึ้นเลเวล7เลยคือนักวิทย์เลเวล7มันยิงจรวดมันน่าจะเคลียร์ wave เร็วอะทำไมมันกดอัพไม่ติดวะเงินก็พอนี่วะ ดูมือน้องดูมือน้องน้องเหมือนกำลังชักอะไรสักอย่าง <laughs> ดู <laughs> โอเคตอนนี้เลเวล7แล้วครับก็มีจรวดตอร์ปิโดโผล่มาจริงๆนะมันโดน nerf เปล่าวะวง damage มันก็แคบลงนะเว้ย ตอนนี้ก็กลับเอา Engineer ต่อแล้วครับให้ขึ้นเลเวล3ทั้งหมดเลยเงินเหลือๆแล้วตอนนี้ โอเคแล้วก็ขึ้นเลเวล4ต่อ อัพเลเวล5ต่อเลยกันเพราะว่ามันใช้เงินน้อยแค่ 1,000 อะ ผมว่าอยู่ที่เลเวล5ก่อนละกันเพราะมันเลเวล5ไป6ใช้ 4,000 เนาะน่าจะเยอะเดี๋ยวไปอัพตัวอื่นก่อนดีกว่านี่เรากลับอัพ Camera Helicopter เราให้เลเวลตันไปเลยมันใช้เงินค่อนข้างน้อยครับไม่ถึง 4,000 มั้งเลเวลตันไป1ตัวเหลืออีก1ตัวเดี๋ยวขึ้น wave ใหม่ก็อัพได้แล้ว เรียบร้อยนะครับ Camera Helicopter ขึ้นเลเวล5ทั้งหมด2ตัวมันวางได้แค่2ตัวเองอะเดี๋ยวเงินที่เหลือมาวางนักวิทย์เพิ่มอีก1ตัวแล้วกัน นักวิทย์เนี่ยผมมีปัญหาในการเล็งตัวไว้ หันหน้ามาทางนี้ หันหน้าทางนี้มันควรเอาปืนมาฝั่งนี้ปะเอ๊ะ อ้าว what the fuck ชิบหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวดิเพื่อนเราหันหน้าไปทางนั้นทำไมก็บอกปืนมันมาทางนี้ล่ะ เฮ้ย ต้องซูมดูที่มือน้องเว้ยถ้ามือน้องกำลังทำท่าแบบขัดจรวดอยู่แปลว่ามันยังยิงโดนเว้ย เดี๋ยวดูดิ <laughs> เฮ้ย พี่ว่าชิบหายละตาเนี่ย <laughs> ชิบหายของจริง ปกติทีม spawner มันก็ผ่านยากอยู่แล้วทีนี้แม่งไม่น่าจะผ่านเลยเว้ยเจอแบบนี้ไปผมนี่เครียดเลยครับปืนมาฝั่งนี้บันเทิงแน่นอนนะฮะตานี้ เรามาดูเลยว่าเจ็ดมันจะยิงตอร์ปิโดไปได้ปะเนี่ย ยิงไม่ได้นี่แย่นะอย่างน้อยขอให้โดนสักนิดก็ยังดี โดนไหม เอ้ยโดนยังยิงออกโดนอยู่แต่โดนแค่ฝั่งนี้เนาะของแท้ของแท้เลย โอ้พี่บาว พี่บาวกำลังทำอะไรพี่บาวกำลังขัดลำใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ผมเลิกอัพตัวทำเงินแล้วเพราะว่ามันล้นแล้วอะ กลับมา engineer ให้เลเวล6ดีกว่าตอนนี้ wave ที่27ก็ engineer ทั้ง4ตัวขึ้นเป็นเลเวล6เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประเด็นคือตอนนี้ตัวละครทุกตัวของเราเลเวลตันหมดแล้วที่เป็นตัวทำ damage เนาะพวก spawner เนี่ย ตัวทำเงินมันไม่ต้องอัพก็ได้แล้วเว้ยมัน ไม่มีประโยชน์แล้วแต่ประเด็น มันเริ่มไม่รอดว่ะ ชิบหายแล้วกรุงศรีกำลังจะแตกเสียวแบบบูบวาบบูบวาบเลย <laughs> ผมว่ามันผ่านยากอ่ะ เนี่ยดูดิถ้ามันชนอันนี้แตกคือมันไถ่ได้ยาวๆเลยนะ แล้วเอาไงกับตัวทำเงินต่อดีวะอัพไปก่อนแล้วกัน แต่ ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะย้ายตัวทำเงินไปคอยรับสถานะ ดีป่าวะ โอ้ยน้องแค่ wave 33นักวิทย์กูก็ตายไปตัวหนึ่งแล้วทำไงดีวะ <laughs> ไม่ผ่านพี่ว่ายังไงก็ไม่ผ่านน้องแล้วคือตอนนี้ก็มาตัวทำเงินเล่นแล้วไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้วเว้ย แต่ผมว่าจะย้ายตำแหน่งไอ้พวกนี้ไปรับสถานะที่อื่นอยู่นะคุณชาคิดครับ ตอนนี้ชุลมุนมากเลยครับคุณครับ <laughs> โอ้ยนอ มีแววแบบ ไม่ผ่านสูง แต่ยังคิดว่าน่าจะเคลียร์ได้อยู่นะ สภาพปอมบนนี่ก็โอ้ยขยันแตกจังเลย wave 35คือจะตายห่าแล้วเนี่ย <laughs> ร้อยทั้งร้อยนะครับสำหรับประสบการณ์ที่เล่น Tower Defense มายาวนานนะฮะสถานการณ์นี้คือไม่ผ่านแน่นอนนะฮะ ผมเอา auto skip ออกแล้วเพราะว่ามีไม่ไหวว่า ไม่น่าจะไหวจริงจังเลยไหนๆก็ย่ำแย่แล้วขอกำลังใจจากสปอนเซอร์หน่อย
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูก คุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น
สถานการณ์ย่ำแย่มากเลยครับท่านตอนนี้บ้านกรุงศรีเรากำลังจะแตก มันมาแล้วไอ้ยูโฟมาแล้วเทตรงนี้จะแตกชิบหายวะเนี่ย ผมว่าแหกได้เลยอ่ะ ไปแล้วยูโฟเหล่าทหารคือกองกำลังสุดท้ายของเรา จะรอดหรือไม่ <laughs> เป็นเฮ้ยเสียว แล้วคิดสภาพดิ เราแค่ wave 35เลือดยังไม่ถึงหลักล้านแล้ว wave หลังๆที่บอสมันเลือด3ล้านน่ะตั้งแต่มีทีมฟูฟูอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้มา challenge อะไรแบบที่ท้าทายอย่างนี้นานมากอ่ะ คือปกติช่วงหลังที่เล่นแบบแม่งการันตีผ่านเล่นยังไงก็ผ่านแล้วแบบมี spider ใช่ไหมมันสบายเลย โอ้จอร์ดรอดไหมเนี่ยยังรอดอยู่ใช่ไหม โอ้ โอ้ไม่พ่อนักวิทย์พ่อนักวิทย์จะตายอีกแล้ว เออตายอีกแล้ว โอ้ย ผมว่าผมจะย้ายตัวทำเงินไปรับสถานะบนๆแล้ว อ่ะ ขายวาง ขายโยก ขายโยก ต้องย้ายไปให้หมด ย้ายไปให้หมด โอ้ โอ้วางตัวนี้ up up ไปทำไมก็ไม่รู้ จริงๆไม่ต้อง up ก็ได้ โอ้ ไม่น่า โอ้ รู้สึกมันเริ่มหลุดอีกแล้ว หรือว่าเราจะแตกพ่ายก่อน wave 40 กันนะ โอ้ทำไมเลือดเยอะขนาดนี้ <laughs> ผมว่าผมได้ลุ้นไอ้ตัวนี้แหละ ถ้ามันเข้าอ่ะ น่าจะแพ้เลยป่ะ โอ้ หยุดหน่อยได้ไหมพี่ชาย ได้โปรด โอ้ ไม่นะ เอ้ยแต่ตัวนี้มันแตกเลยเหรอวะ ไม่น่าแตกดิ อันนี้น่าจะรอดอยู่ รอดปะเออ เฮ้ย นี่มันพลังปาฏิหาริย์อ่ะ ตอนนี้ก็ wave 38 แล้ว ผมว่าผมทำผิดพลาดไปเว้ย wave 36 37 38 ผม auto skip หมดเลย <laughs> ผมว่าผมทำผิดพลาดไปเว้ย ชิบหายของจริง แล้วคือเรากดหยุด auto skip ไปอ่ะมันเสียเวลา อันนี้คือน้องๆลองคิดตามนะ ตอนเล่นตัว DJ อ่ะ ไอตัว Force DJ Speaker Man อ่ะ เราสามารถจบได้ใน 18 นาทีแบบไม่ต้อง auto skip ใช้ตัวเดียวแบบไม่ต้องใช้ทำเงินอ่ะคิดดู ขณะที่ทีมนี้ทีม full กูจะไม่รอดแล้ว you know พ่อนักวิทย์ ตอนนี้เรากำลังจะตายห่ากันหมดแล้ว <laughs> เห็นเหล่ากองทัพพวกนี้ปะแม่งโคตรสิ้นหวังอะ <laughs> แม่งจะผ่านยังไงวะ คือถ้าผมไม่กด auto skip ช่วง wave 36 37 38 39 อ่ะ เราอาจจะผ่านเว้ย แต่อันนี้คือ ยูยี่เลย ยูยี่ของจริง กรุงศรีกำลังจะแตกพ่าย เออ นักวิทย์ตัวบนก็ตายไม่หยุดเลย ผมไม่รู้ว่านักวิทย์มันโดน nerf ปะนะแต่จำได้ว่าก่อนนั้นเนี่ยมันตีแรงกว่านี้เว้ย แล้วก็ระยะในการ explosion อ่ะหรือการระเบิดของตอร์ปิโดมันกว้างกว่านี้อ่ะ อันนี้คือมันยิง ได้ไม่กี่ตัวปะวะ เออ ตอนนี้สภาพแบบนาทีชีวิต ไอ้ฝูงนั้นกำลังจะมาชนแหก แหกแน่นอน เออ ของแท้เลยพี่บ้าวดิ ทหารเราเอาไม่อยู่แล้วทุกหน่วย <laughs> รู้สึกว่าไม่ได้สัมผัสความพ่ายแพ้มายาวนาน <laughs> โอ้ยทำอะไรอยู่วะเนี่ย แต่มันก็เป็นแบบ เป็นอารมณ์อีกแบบหนึ่งจริงๆนะ มัน เอ้า ยังรอด ยังรอด โอเค ไม่รอด ไม่รอด โอ้โห ซ้ายขวา ซ้ายขวาแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อย ตัวเดียวเข้า โอเคครับ ทีม spawner มันห่วย มันห่วย ไม่รู้ แต่ถ้าสมมติไปเทียบกับ Force DJ ไอตัว DJ Speaker Man ตัวนั้นอะ มันเอาตัวเดียวผ่านใน 18 นาทีอะ อันนี้คือ ขนาดกดหยุด auto skip ยังไม่ผ่านเลยคิดดู สิ้นหวังขนาดไหน <laughs> ขอให้ตัวหน้ามีตัวละครที่มันสามารถ spawner แล้วดีกว่านี้ได้ไหม อย่างน้อยจะได้แบบแบ่ง sense ไปแล้วว่าทีมเนี่ยสำหรับทีม spawner นะ อะไรเนี่ยอนาคตอาจจะดีกว่านี้เนาะโอเค เดี๋ยวถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะมีวงล้อมหัศจรรย์มาให้สุ่มตัวเล่นละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย